เบรกนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับน้องลีน่าหรือว่าชื่อจริงของน้องนะคะลลินา ชูเอตนะคะซึ่งน้องเองค่ะก็เป็นนักแสดงเลือดใหม่นะคะที่หลายคนบอกว่าโอ้โหแสดงได้ดีมากเหลือเกินนะคะกับบทนิดาจากละครเรื่องนารีริษยาค่ะวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับน้องให้มากยิ่งขึ้นนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของน้องเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่นะคะไปติดตามกับในช่วงของสัมภาษณ์พิเศษ Exclusive Talk ค่ะ
ลีน่า ลลินา ชูเอต สาวน้อยน่ารักวัย สิบหก ปี ลูกครึ่งไทยแคนาดาคนนี้เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ ลูกสาวคนเล็กของครอบครัว กำลังศึกษาเทียบเท่าชั้นม ห้า ในรูปแบบการเรียนแบบโฮมสคูล จึงต้องแบ่งเวลารับผิดชอบทั้งการเรียนและการทำงานด้วยตัวเอง
หนูมีพี่สาวหนึ่งคนค่ะก็ทะเลาะกันบ่อยแต่รักกันรักกันพี่สาวไปเรียนต่อที่แคนาดาค่ะ
ค่ะ อืมอยู่ที่ โอ้ห่างกันอย่างนี้เหงามีเหงาเหงาบ้างไหมคะ
ก็มีนะ แต่ว่าเราก็บินไปหาเขา นี่ก็เพิ่งกลับมาจากแคนาดาก็บินไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็หายคิดถึงไปนิดนึง
จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยมาเริ่มต้นที่วงการบันเทิงได้ยังไงคะค่ะ
ตอนนั้นหนูอยู่ประมาณมสองก็มีผู้ใหญ่ไปเหมือน
ค่ะ
casting ที่โรงเรียนหรือว่าที่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนั้นหนูยังแบบใส่แว่นฟันเหยินดัดฟันอยู่เลย แล้วก็ตัวแบบผอมๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอได้บินมา
อืม
casting ที่กรุงเทพเงี้ยค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าผ่าน
ค่ะ
ความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องพบเจอ
ก็อยู่ในการดูแลของพี่ปิ๊กใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก่อนหน้านี้มีผ่านงานในวงการบันเทิงอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยนี่คือแบบเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของชีวิตในวงการบันเทิงเลยค่ะ
ค่ะ เวลาว่างปกติเนี่ยชอบชอบทำอะไรบ้าง
ถ้าเวลาว่างหนูชอบดูหนัง เพราะว่าเหมือนดูหนังเพื่อเก็บประสบการณ์หลาย ๆอย่างในการแสดงด้วยแบบหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างอะค่ะ แล้วก็ชอบเต้นด้วยค่ะ
เป็นเต้นแบบเต้นแนวไหนคะ
เต้นแนวพวกเขาเรียกว่าอะไรฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยไปทางเนี้ยแต่ว่าฮิปฮอปแบบสาวๆนะจะไม่แบบแมนไม่ขนาดนั้น
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยชอบลุยค่ะ
อืม นอกจากการเต้นความสามารถในการเต้นแล้วก็ยังมีแบบเลือดความเป็นศิลปินด้านอื่นๆด้วย
ก็มีดนตรีค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนอยู่เชียงใหม่เนี่ยเคยเป่าฟลุตค่ะ
ค่ะ
ก็มีฟลุตมีเป่าบ้างใช่ค่ะใช่
เล่นฟลูตได้ แต่เห็นว่าเป็นสาวหวานอย่างนี้บอกว่ามีฉายาด้วย
มีค่ะ
ค่ะ
ก็มีฉายาตอนเด็กเนี่ยก็จะเรียกว่า monkey glasses เพราะแต่ก่อนหนูแบบหน้าเหมือนลิง
กาเซ็ต
แล้วก็
ใส่แว่น
ใส่แว่นแล้วก็ฟันเหยินๆคนก็แบบเฮ้ย
ค่ะ
monkey glasses อะไรอย่างเงี้ยที่หนูบอกว่าแต่ก่อนหนูไม่มีแววเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ทำไมถึงเป็นลิงอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าหน้าหนูเหมือนลิงมั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็แบบ
ไม่เหมือนสวยขนาดนี้ทำไมบอกเหมือนลิง
ไม่อันนี้โตแล้วไงความสาวมันก็แบบทำให้เราอันนี้ขึ้น
ค่ะ อื หรือว่าบุคลิกเราหรือเปล่าแบบว่า
เออซุกซนใช่อาจจะใช่ใช่เพราะแต่ก่อนก็แบบชอบกวนคนอื่นแบบซุกซนคนอื่นก็รำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็คงเรียกฉายา
ซนๆแต่ ค่ะ แต่ความกวนความซนนี้ก็ยังไปถึงกองละครด้วยเห็นบอกว่าในกองละค่รก็มีฉายา
ใช ค่ะก็ ใช่ค่ะก็เรียกว่าหนูริ่งค่ะใช่
อาจจะด้วยด้วยความซนใช่ไหมเราแบบไปซนในกอง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะแบบตัวเล็กกว่าพี่ๆเขาอะไรเงี้ยก็เลยว่าเอ้ยหนูริ่งหนูริ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะมีละครเรื่องนารีริษยาที่ on air อยู่ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะบทบาทของปณิดา
อือหือ
ตอนแรกที่เห็นตัวตนของปณิดาในใน
ในบทอือหือ
ใช่ รู้สึกยังไงกับเขาค่ะ
ตอนแรกก็เฉยๆนะคะเพราะว่าคือไม่ได้หนักใจอะไรมากก็อุ๊ยบทเป็นบทที่เราอยากเล่นพอดีเพราะหนูเป็นคนชอบดูละครพีเรียดอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบเรื่องนี้ทำให้เราได้แบบอุ๊ยตามฝันเลยอะไรเงี้ยได้เป็นได้เล่นละครพีเรียดแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบได้ใส่ชุดกระโปรงได้แต่งหวานๆอะไรเงี้ยคือแบบประทับใจมากค่ะ
ค่ะ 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 บทของปณิดาเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆลีน่าก็ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงเลือดใหม่
ในช่วงแรกๆเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือเราก็เราไม่ได้เป็นเด็กมีปมอยู่แล้วอะค่ะใช่ก็จะเป็นหนักที่พี่สาวมากกว่าในช่วงแรกๆนะคะแต่ว่าช่วงท้ายเรื่องนี่สิคือมันจะต้องพลิกบทเป็นบทร้ายบ้างเพราะว่ามันเกิดความแค้นในใจ
ค่ะ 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 คือมีจุดเปลี่ยน
มีจุดเปลี่ยนของตัวละครที่แบบจุดเปลี่ยนแบบ พูดได้เลยว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือไม่คิดว่าแบบใครมันจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ยากนะเพราะว่าบางฉากเนี่ยมันโกรธโกรธจนถึงขั้นแบบโกรธมากจนคือเกิดมาหนูยังไม่เคยโกรธอะไรมากขนาดนี้มาก่อนก็เลยได้มาสัมผัสถึงความแบบความแค้นความโกรธเคืองมากขนาดนี้ก็ในละครเรื่องนี้อะค่ะตามจริงหนูว่าเขาเป็นคนจิตใจดีนะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชมตัวเองหรือเปล่า จริงๆเขาเป็นคนจิตใจดีแต่ว่าเมื่อมีอะไรที่มันมากระทบจิตใจเขาเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนอ่อนไหวง่ายอะค่ะใช่เขาก็จะเหมือนแค้นอะไรเงี้ยก็จะกลับไปแก้แค้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมมีความเหมือนหรือว่าห่างจากตัวตัวจริงของเรายังไงบ้างไหมคะ
ก็ก็เหมือนตรงที่ว่าปณิดาเป็นคนขี้อ้อนเขาชอบอ้อนพ่ออ้อนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าลีน่าก็อ้อนคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน
ก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้างอยู่แล้ว
ยังมีผลงานอะไรอื่นๆอีกบ้างคะ
ค่ะก็จะมีละครเรื่องแผนร้ายลงท้ายว่ารักค่ะแล้วก็เรื่องที่นี่มีรักค่ะ
อืมวันนี้ขอบคุณลีน่ามากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะคะสำหรับนิดาหรือว่าน้องลีน่านะคะและลลินา ชูเอตค่ะก็ติดตามผลงานของเธอที่ออกอากาศในขณะนี้กันก่อนนะคะนารีริษยาค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง
ค่ะ
ยี่สิบแปด นี่แหละค่ะ
ค่ะน่า